ฮิวฮิวฮิว
ครับลุย
เลือดไม่ถึง40,000เลือดไม่ถึง40,000ใช่ไหมพี่
กูกระตุกมาแล้วหนึ่ง
ตกไปเหมือนกัน
เหมือนเดิมไม่แก้ใช่ไหม
โอ้แข็งไอ้สัตว์เอ้ยดีนะมันโดนพิษตาย
โอ้ยวาร์ปอีกต่างหาก
สวย
ว่าไอ้หอย
พี่อาร์มดีหมดนะ
อ๋อโอ้โห ต้องไปรีใหม่แล้วถึงว่าไม่ได้หมดหรอกพี่ปิดทำอะไรวะปิดถ่ายรูป
พระเจ้า
โอ้ยกูก็นั่งเอ๊ะทำไมปานมันแปลกๆวะ
โอ้
พี่ดีเฉยโอเค อ้าว พี่นนท์อยู่เฉยอ้าวเฟืองว่ะเฟืองว่ะ
คนมากพิษ
หายเอ้ย
ผมเป็นคนแก้ดิ
ยัง
อ้าว
มานี่ดิ
ไป
ไอ้สัตว์
มาเฟืองไอ้สัตว์แทงไปดิเฮียมาที่วัดก้า ไอ้
ชื่ออะไรวะเนี่ยฮันตัวใหม่เนี่ยชูใจป่ะ
นนท์แข็งดิพี่นนท์ แข็งดิ
มันวิ่งมาตรงไหนวะเนี่ย
ไม่เอามาทนไว้ก่อน
ไม่อยู่แล้วติดพิษปรสิตใครจะไม่อยู่หรอ
เอ้าไอ้เฮีย
หยุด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  โอ้โหพี่พีท
นายช้าไปหรือเปล่า
ชูวาย
อะไร อะไรฮะ
ไอ้โป่งโอ้โห
ไม่ตายดิ
โดนปรสิต
นี่ใครก็ได้จังหวะเนี้ย
ตึงชิบหาย
จัง หวะ
ก็ได้
มันต้องมีเราครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันทำอะไรหมอกูฮะไอ้หน้าเหี้ย
ไหนวะ
โอ้ยหอย ไม่ได้กดอีโมหรอกไอ้สัตว์
หมอจุ่มนะหมอจุ่ม
ตายแล้วพี่ โอ้โห ฮันดับเบิลฮัน
โดนดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไปกดแก้ไขวะ
เขานั่งรี status ตัวเองแล้วเขาลืมเปิดดีเขาต้องรีใหม่อีกแล้ว
นั่นน่ะดิ
โอ้ยชิบหาย
ไม่แล้วเอาแล้วล่าไปแก้ปานทำไมอะ
ก็มันรุนออฟมาไงพี่
โอ้มึงไม่ต้องไปแก้หรอก
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่คุ้ม
พิษดิเกมไอ้สัตว์คุยเอ้ยยัดแม่ไม่พิษวะ
พี่ไม่พิษอ่ะ
ก็ไอ้เหี้ยก็มึงอยู่ใกล้กว่ากูไงไอ้สัตว์
โอ้โห
ถอนสองรอบแล้ว
กูสาวเลยกูคิดว่าแม่งพิษปุ๊บกูวิ่งเข้าไปแทงอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
โอ้ก็คิดอย่างนั้นแหละโอ้คิดแบบพี่แหละ
อีกอย่างพี่อันมันเยอะจะแก้ปลาไอ้นี่ด้วย
เดี๋ยว เออไอ้สัตว์
กันตีไกลอ่ะ
ผมรอพิษพี่แหละ
แล้วเขาวิ่งไปทำอะไรทางนู้นกันหมดวะน่ะ
อืม แม่งอะ
วิ่งเข้าบ้านหมดเลยเว้ย
โอ้ย
มันไม่ได้หรอกตรงกลางอะดักรอไว้เลย
โอ้ย พิษพิษพิษทวนพิษทวนที่กูก่อน
ไป
โอ
นอกในไม้
โอ้โหโคตรไกลกูอยู่
ตายไอ้
กิโล พี่ตูนพี่มันพี่ตูน
อ้าว พิษวิ่งวิ่งกูมาแล้วกูมาแล้วเอาใส่ใส่ตบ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 
ไม่ใช่ทีมนี่หว่า
โอ้โห
หวยไม่หันมาตบไอ้เหี้ยเอ้ยโดนพิษ 12
อ่ะ ไม้เอาหมอนอกหมอในเนี่ย
มันบิงพี่มันบิงแล้วภาพผมไอ้นี่
หมอจม
มันวิ่งมาหากูไง
หมอจมนะ
หมอ
แล้วมันวิ่งไวผมวะ
หมอนอกใช่ไหม
โอ้ย
มึงเดินช้ามึงเดินอย่างเดียวไง มาเฟืองไอ้สัตว์หน้าแหกไปดิ
เดินหมอดิ
เอานอกใน
เอาไหนก็ได้
เออแตกไป
อ่าแล้วบอกกูไม่หิว
ไอ้หลามมึงวิ่งเข้าไปนะ
โอ้โหเหี้ยเกิดปุ๊บมึงมาปั๊บเลยนะ
เออหลามเข้าไปนะ
มันไม่เล่นกลางแล้ว
มันไม่เล่นหรอก
มันเคยเล่น
ปล่อยปล่อยปล่อยเราไปตกกัน
มีใครมาบอกดูเว้ยดูจอบอกอยู่
ต้องสู้ต่อ
แล้วถ้าตีหลี่อะครับ
บ้านเราเยอะมากครับ
ไอ้หลามไอ้หลามเข้า ปอดก้าตาย ไอ้หลาม
อ่าผบแตงโมเหรอเขาเรียกกัน
12แล้วไหม
เตะดอดที่
ไอ ไอไอบังไอถั่วไอถั่ว
เหลือที่ไหนวะ ไกล
ไถหมออยู่นะ
โอ้ยเหี้ย
อะไร
ตาย
เอ้ย กว่าจะโดน
โอ้โหโดนพิษอาวุธ12อีกไอ้สัส
กูแก้ใครดีเนี่ย
แกกู
ช็อตนี้ไม่ผ่านช็อตนี้ไม่ผ่านนะ
บังตายบัง เสียบ้านเสีย
พิษรัวๆไปดิพิษรัวๆไป
ไหนวะเหมือนมันวินวอล์กมา
โอ้อะไรวะเนี่ย
เห็นแว๊บ
เอ้าหลามไม่แวะกันหน่อยเหรอวะโอ้ยเชี่ยหลามควายโดน40,000ตาย
สับสนอยู่เฉยดิโหแก้ไม่ได้ว่ะ
แล้วโป้ โอ้โหที่ขวไม่โดนเลย
แก้ไม่ได้เหมือนกัน
ลอยมา
เดี๋ยวไอ้หลามก็งงอีกว่ากูตายได้ไงวะ
ลอยมา
โอ้โห โอ้โหติด12โอ้
โอ้
ตายไปซะนี่ไงตัด
กูด่า
ไม่ถือว่าลุง
ๆไม้ถอยมา
สับสนสับสน เรียบร้อยเจอหลามเก็บสาม
โอ้ตีกู
ร้อยหลามโดนยิงวิแตก
ยิงดิ
เปลืองยิบหายเฮียนม
นี่
ผมนึกว่ามันเป็นหันพี่
โอ้โหตีทำไร
เฮ้ยมันไม่ตายว่ะ
แตก
มาเฟือ
ตายแล้ว 38,000อ่ะ ใครวะน่ะใครวะน่ะ
อืม
เข้าใจ
มามา
โอ้ย
มา
ไปไหน
เฮ้ยพี่อาร์โม
ยึกยักยักยักอยู่นั่นแหละแม่ง
โอ้
แทนที่จะพุ่งมาสักหน่อยเนาะ
โอ้
ไปไปไปไอ้หอยไอ้หอย
มันจะบอกพี่เลย มันว่ามัน
โอ้ยซับซ้อน
เออ
ไปไป
ได้ตัวเดียว
แม่งไม่แวะสักทีเลยว่ะ
เกิดมาไม่ได้คิว
ไอ้บังไอ้บัง
วันนี้
ควยอะไรบ้างควยอะไรบ้าง
ก็ได้ใครก็ได้
40,000ตาหาแล้ว อ้าวหอย
ขอโทษนะ
ขอดูแก้วหน่อยครับขอดูแก้วหน่อยครับขอดูแก้วหน่อยครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยธนูไม้สัตว์
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ธนูโฉบอีกไอ้สัตว์ สมหน้าโดนแข็งไอ้เหี้ยสมน้ำหน้าตบน้ำหน้าไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ช่วยแม่งเลยไอ้เหี้ย
รอดด้วย
กำลังจะโดนคันคูณอยู่แล้วไอ้สัตว์
ทำใจตายจริงๆนะพี่เมื่อกี้
ไม้ในไม้ข้างใน
ไอ้เหี้ยแม่งแทงไป49,000ทวนยืนนิ่ง
โอ้ยพี่
ทางโน้นอ่ะทางโน้นอ่ะ
ทางไหนทางไหน ไม่เห็นมีเลย
โอ้ยอันนี้ใช่กระหนกปะเนี่ยไอเต่ามะเฟืองเนี่ยโดนกูไป60,000เนี่ย
แก้แล้วแก้ทุกคนแล้ว แก้ทุกคนเลย
เป็น ทั้งดีเป็นได้แค่ตลก
อะไรอะไรฮะหลาม
หมอจมหมอจมหมอจมนี่ไงหมายบอกไม่มีได้ไงวะ
ไม้แดงกระพริบนะ
โอ้โห
รถถัง
ปานว่างปานว่างนะ
แก้วดี
โดนดินเลยดิ
โอเค
ไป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 104ไป
เอ่อบ้านว่างอะเกิดหมอด้วย
โอ้ย
หมอจมนะหมอจมนะ
แล้วพี่หลังเขาเอาหมอไว้ลึกทำไมวะเนี่ยมันออกมาเล่นยาก
ไอพี
หมอขยับหมอกันด้วยจ้า
โอ้ถ้าไอ้แปงเห็นนะ ชอบเลยเนี่ยกองเนี้ย
มันอยู่ไหนเนี่ยยังไม่เห็นเลย
โอ้โหเหี้ย36,000 damage มาก่อนว่ะ
ด้านอย่างหนึ่งแล้วโอเค
แดงปึ๊ดแดงปึ๊ดแดง
ก้าวัดก้าวัดก้าตายไปวะ
ปอมสวยนี่ต้องอย่างนี้ไอ้สัตว์เนี่ยก็เรียกว่านิน support เล่นกับเหี้ยเกมนี่แม่งปวดกระบาลไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เว้ยไม่เขาไม่ต้องพูดกันเยอะเลยรู้เลยเห็นไหมคนหนึ่งพิษอีกคนหนึ่งทิ่มแหม
เกมบอกไม่ใช่หน้าที่ผม
เนี่ยพี่วิ่งมาหาผมเองอ่ะ
โอ้ยสาวปั้นกันใหญ่เลย
และเหี้ยเกมคุยมึงเฝ้าในป่าเนี่ยไอ้สัตว์
หมูวิ่งมามันก็ไอ้นี่หมดแล้วว่าเมื่อกี้มันอยู่ทั้งหลายตัวพี่
ไป
วันนี้รถถังถึกจังวะ
อุ้ย
โดนไปแล้ว
สับสนไม่เอาไม่ต้องตามมาสับสนมาคนเดียวพอ
มาครับ
เว้ย
รถถังกำลังเดินไปนะรถถังกำลังเดินไปตรงหมอ
โอ้ย
ใครอยู่บ้าน
โอ้ยเหี้ยไม่มีคนละ
โอ้โห
คืนเสียงเอ้ย
โอ้โห
มันถึกจังวะ
โอ้โหว่ะ
แก้
จังวะขึ้นเสียงยังไม่เข้าเลย
เอ้าตายจากนินอีกแล้ว
แล้วกูไปไหนนี่
ร้อนเลยกูตายจากนินอีกแล้วกูร้อน
รู้เลยอะไร
ร้อนไหนสัตว์
กูร้อนเลย
ไม่ได้เปิดแอร์เหรอ
โอ้ไอ้เฮียนินสัตว์แม่งมาจุ่มสองตัวกูตายเลย
มินนินรถสองตัวใครตายเกิดบ้านด้วย
ไอ้หลามมาไอ้หลามมา
เออกูยิงตั้งนานปานไม่ออกโอ้
มันไม่ยอมแวะนี่ดิไอ้หลาม
เฉยๆอะเฉย
มาตอนนี้จะยิงให้ตายให้หมดเลย
โอ้โหเฮียมัน12ง่ายเกินไปปะไอ้สัตว์ร้อนร้อน
นะ
โอ้แข็งไอ้สัตว์มันไม่ตายดิหนูโดนกระโปงไอ้เหี้ยโดนพิษตาย
โอนสับสนไปต่อที่สับสนกูไม่โอ้โหแล้วสับสนตายโอ้โหกูซาเก้โอ้โหสับสน
เอ้าอีกแก
เกมพิษอีก
แก้วยังหมดล็อตแข็ง
เอาอีกแล้วกูมองไม่เห็นยิงตัวหนึ่งอะ
เลยลูก
หลามมานะคนละทีแล้วเออสะท้อน
ร้าย
ครับ
เอ้ยใครเห็นตัวอะไรอยู่ข้างหลังกูบ้างไหมเนี่ยมองไม่เห็นมันเนี่ย
เห็น
พี่ไม่เห็นมันอะ
มันอยู่กับพี่ทั้งสามตัว
ปิดแล้วดิ
เนื้อหอมจริงๆเลยกูไม่พี่
รถถังนะผมแก้มือใหม่รอบเนี้ย
อะไรเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลย
50,000ไปสิไอ้หลามนะไหมเออไอ้หอย
สับสนเออเอานั่นแหละสวย
ลุยต่อ
ไอ้แดงหมดนะไม่
อย่าให้เสียโดนวอดก้าแทงตายนี่เสียชื่อเลยนะ
ก็แตก
วอดก้าตัวเดียวมั้งเนี่ย3-4 ตัวเต็มเลย
เมื่อกี้พี่ดูมันตัวอยู่
มันฟานไม่ออกดิแทงไม่ตาย
โอ้เออสับสนวิ่งแล้วสับสนแก้แล้ว
โอ้โหเฮียดู12
หลามแตก
เริ่มหมดแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยมันปาดกูทีเดียวกูง่ายเลย
สติ๊กเกอร์อะไรเนี่ย
ไม่เห็นแบบ
มันวิ่งตามกูมาอีกโอ้โหแกล้ง
เออ
ไอ้104มันไม่ได้เปิดดีหรอหรือว่ายังไงวะ
ขอหมอ
มันจะรอ5 ล้าน
อ๋อโอ้โหนินเข้าไปเต็มเลยนินเข้าไป3ตัว
คนมันไม่แดงคนมันไม่แดง
อันนี้
มาดิ
เกิดหมอเกิดหมอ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 เกิดหมอ
เรียงหน้ากันเข้ามาเลยจ้า
เคลียร์ใช่ปะบ้านเคลียร์ปะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอเค
เคลียร์แล้ว เลือดนอกอะ
หมอหมอ
โอ้โหพี่ตัวรับสิทธิ์พร้อมกับ ทวนแข็ง
ตีธรรมดาอยู่ได้ปฏิโท
วงตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนมีดบินอีวอดก้านี่สองรอบแล้ว
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะตายเลย
กดแก้รัวๆให้แล้ว <laughs> แต่ไม่ทัน อ่ะ ปล่อย Maakham ใต้ปะ
เออ
เห็นแวบแวบเห็นแวบแวบ
โอ้โหไอ้เหี้ยหันโผล่มาสามตัวสี่ตัวพวกมันหันเยอะดีแฮะ
กูจะแดงแล้ว
นี่กูตีธรรมดามึงก็ตายแล้วโง่
พี่เบนเป็นอะไรตายอ่ะ
โดนพิษครับ
มาช่วยแล้ว
เออเตอ
อ้าวค้างปะ
บางที cancel แล้ว damage มันไม่ออกแบบเนี่ย
สหายไม่ติดสักที
โอ้ยเวลา
เออ
โอ้ย
เอ้าอีดอกวิ่งมาสะท้อน
กู
โอ้เยอะสัตว์
แกะแกะเอ้าสะท้อนหมดเลยเว้ย
อ๋อในบ้านไม่มีเรื่องเลย
วน
ทางอยู่ในบ้าน
วิ่งเข้าไปในบ้านเรา
จะดูว่าเกมฝีมือเป็นไงก็เลยปล่อยให้มันตีกับไอ้เกมไป
ดูดิพี่
ตายไปซ้ายบัง
ดูตะกอน
เฮ้ย
บัง
ตายเลย
ตัวครับ
พี่นนท์พี่นนท์ยืนไว้ พี่นนท์ยืนได้ ยืนได้ผมยิงได้อะพี่
โอ้
โหมามันเหลือเท่าเดิมแล้ว
โอ้ โหแล้วกูแก้พี่นนท์กูไม่มีแก้
มาดิวิ่งเข้ามา
ตั้งนานมันเหลือเท่าเดิมเลยวะ
มีอะไร ไอ้เหี้ย
อุ้ย
มีข้างหลังมาอีกดูปอม
เคลียร์เคลียร์
ว่าทำไมหมอมาฮิวไม่ติดสหายเลยวะ
ยี่แม่งล้าต่อล้าต่อตาวะ
ตายไปซะไอ้สัตว์
ติดแล้วติดแล้ว
ตายไปซะไอ้สัตว์ ตายไปซะ
ทำไมมันเตะพีทได้ก่อนที่พีทจะถึงตัวมันอีก
เออก็บางทีมันก็โดนอย่างนั้นบ่อย
อืม
รีเฟกเกมมันไอ้นี่ไง
ยังไม่ถึงตัวมันเลยมันเตะได้ละงงเหมือนกัน
พี่ไม้น้องเล่นดีไหมครับ
เฮ้ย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 ใจเย็นแหมจะได้กู